สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เช่นเคยครับผมนะครับ ก่อนที่ไปดูนะครับผม ให้แนวทางของวันที่ สิบสอง และผลนะครับผมเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม นะครับผม มาดูผลฮานอยวันนี้ครับ นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยครับผม นะครับ วางรูดฮานอยมัดรวมไว้ ห้า กับ หก นะครับ ห้า กับ หก นะครับ ก็มาดูครับผม ห้า เข้ากี่ครั้ง หก เข้ากี่ครั้งครับ ครับผม ห้า มา หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับผม ห้า มา สาม ครั้ง หก ครับ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งครับ สาม ครั้งนะครับ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งครับ นะครับ มา สาม ครั้งนะครับผม เท่ากับ หก ครั้งนะครับผม นะครับ เช่นเดียวกันครับผม ของท่านอาจารย์ให้รวยและของเลขราชก็วางตัวรูดไว้แค่ สอง ตัวนะครับผม ใช้ได้กับทุกฮานอยนะครับผม ส่วนคู่เจาะคู่เน้นจำนวน สิบห้า คู่เจาะนี้นะครับผม ใช้ได้กับฮานอยทุกๆฮานอยครับ นะครับผม อย่าลืมนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ทำสถิติไปด้วยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างวันนี้เข้ารูดทั้งหมด หก ครั้ง เฉพาะ ห้า ฮานอยนี้นะครับ จะเห็นว่าลงทุนนะครับ สิบห้า สิบห้า ตัวนี้นะครับ ลงทุน หนึ่ง บาทนะครับ สมมุติลงทุนเฉพาะกิจ หนึ่ง บาทนะครับ บนนะครับ บน บนนะครับ บน สิบห้า ไปกับ สามสิบ นะครับ ล่าง สิบห้า ไปกับ สามสิบ เป็น หกสิบ บาท ถูก สองสี่ เห็นไหมครับ สองสี่ มีกำไร สี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีกำไร สี่สิบ บาท ในการลงทุน หนึ่ง บาทนะครับ ทีนี้นะครับ เข้ารูปจำนวน หก ครั้ง เรามีกำไรอยู่ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สองร้อยสี่สิบ บาท ที่เหลือกำไรคือตัวเจาะสีเหลืองๆนี่ครับ วันนี้ครับของท่านอาจารย์ให้รวยเข้าไปหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ เข้าคู่เจาะคู่นั้นอีกสองคู่นะครับ เข้าตัวที่เป็นคู่เจาะภายในสิบห้าชุดนี้นะครับเข้าอีกสามครั้ง ผลกำไรวันนี้นะครับบวกห้าร้อยนะครับ บวกห้าร้อยนะครับ เอฟ ซี นี่พูดถึงตัวละบาทนะครับ นะครับเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะครับเห็นไหมครับ กำไรวันนี้นะครับที่จะเป็นค่ากับข้าวค่าอาหาร แต่ใช่ว่ามันจะถูกแบบนี้ทุกวัน เรามาพูดตามความเป็นจริงว่าไม่ถูกแบบนี้ทุกวันแต่เราพูดว่าเห็น เห็นวิธีการใช้งานหรือยังครับ อย่างน้อยๆตัวรูดเนี่ย ถ้าเราไม่เล่นสิบห้าคู่เจาะนี้ไม่นำไปใช้งานสิบห้าคู่เจาะเราใช้ตัวรูดสองตัวนี้ก็มีกำไรอยู่สองร้อยสี่สิบบาท ในสองร้อยสี่สิบบาทนี้นะครับผมสามารถเป็นค่าการศึกษาค่าขนมค่ากับข้าวแต่ละมื้อของเราได้โดยที่เราไม่ต้องควักทุนเห็นไหมครับ นะครับ แต่ส่วน เอฟ ซี จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรนั้นก็ถ้าเป็นประโยชน์กับตนแล้วก็ใช้ต่อครับ แต่ถ้าเห็นว่าเลขราชแนะนำแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไปใช้ดูว่าจะมีประโยชน์จริงหรือไม่นะครับผมนะครับด้วยความหวังดีปรารถนาดีจากช่องเลขราชนะครับ เอาละครับพอทำความเข้าใจกันแล้วเราก็มาดูต่อครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก สี่สองสี่เจ็ดสาม นะครับเข้าไปที่สองสี่นะครับผมบนนะครับผมตรงนี้นะครับ นะครับ ฮานอยกาชาดผลที่ออก แปดหกสี่สองหก นะครับ นะครับ หกสี่ คู่เจาะคู่เน้นครับผมครับ ถ้าตรงไหนที่เป็นคู่เจาะคู่เน้นเราก็เพิ่มมูลค่าในการลงทุนอย่างนี้นะครับ เพราะมันมีวางไว้แค่หกคู่นะครับหกคู่นี้นะครับผม นะครับถ้าเราเล่นตัวละบาทเราไปเพิ่มเป็นสองบาทนะครับเลขราชจะพูดแค่ราคาต่ำนะครับเราก็จะเพิ่มมูลค่าของรายได้ขึ้นไปอีก นะครับแต่เราก็ต้องมองทางกลับกันด้วยถ้าเราลงทุนเฉพาะตัวเจาะอย่างเดียวตัวที่เน้นอย่างเดียวถ้ามันไม่เข้าก็เสียดายนะครับแล้วก็เสียเงินเปล่า เพราะฉะนั้นวิธีการก็อย่างที่เลขราชพูดตั้งแต่เบื้องต้นนะครับนะครับ เข้าไปที่หกสี่นะครับคู่เจาะคู่เน้นบนนะครับ เข้าสองหกคู่เจาะคู่เน้นล่างนะครับดีใจด้วยครับผมทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาดูฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออกสองเก้าแปดเก้าศูนย์นะครับคู่เจาะไม่เข้านะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออกสองสามห้าห้าเจ็ดนะครับผมเข้าไปที่สามห้านะครับบนนะครับ นะครับผม เอฟ ซี เข้าตัวรูดเห็นไหมครับเข้าตัวรูดทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมครับห้านะครับผมนะครับห้านะครับ เข้าคู่เจาะก็ได้สามเด้งนะครับฮานอยปกติ มาดูฮานอย วี ไอ พี ครับผมผลที่ออกสองหกเก้าสามห้า เข้าสามห้าอีกแล้วนะครับผมนะครับ นะครับ ก็ได้คู่ได้ตัวรูดอีกหนึ่งเด้งนะครับได้ตัวรูดหกนะครับอีกหนึ่งเด้งได้สามเด้งอีกแล้วครับ เอฟ ซี นะครับวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับลองนำไปใช้ดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับมาดูต่อครับผมวันที่สิบสองมีนาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านอาจารย์ให้รวยวางอะไรไว้ให้นะครับผม นะครับผม อให้รวยนะครับผม นะครับผมวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับผม หกแปดนะครับ มัดรวม ฮานอย รูดนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยวาง คู่เจาะไว้นะครับผม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ครับผม ครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปดครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ครับผม เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี ไอ พี อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ถ้าถูกใจ นะครับช่องเลขราชนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมกดไลค์คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เข้ามา หาช่องเลขราชด้วยนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้แก่ช่องนะครับผมนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมนะครับ คนละหนึ่งไลค์สองไลค์ครับผมก็เป็นพระคุณแล้วนะครับผม มาดูครับท่านอาจารย์ให้รวยเน้นตัวใดไว้นะครับผม ท่านเน้นไปที่ห้าเก้าห้าศูนย์ หกเก้าหกศูนย์ หกเก้าหกศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับผมนะครับ ท่านวางรูดไว้เก้ากับศูนย์นะครับผม เอาละครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอได้เลยนะครับผม นะครับ ท้ายนี้เลขนคราชและท่านอาจารย์ให้รวยก็ขออวยพรให้ ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ